Z-TV.
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพวกเราสองคนนะครับผมแอมครับ
เอิร์ธครับ
น้องเอิร์ธนั่นเองนะฮะแนะนำอย่างนี้ก่อนน้องเอิร์ธเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่หลงใหลในมอเตอร์สปอร์ตติดตามข่าวสารอัปเดตตลอดเวลาเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมารีวิวกัน คันนี้ครับเราจะมาพูดถึง BMW X5
ใช่แล้วครับ
xDrive 45e M Sport เป็นไงบ้างเห็นบอกว่าแรงมากประหยัดน้ำมันด้วยสเปคเป็นไงบ้างฮะ
ครับ ใช่ครับ ก็เบื้องต้นครับ มีเป็นเครื่อง 3 ลิตรนะครับ 6 สูบเรียง
ครับ
มีกำลังอยู่ที่ 286 แรงม้า แล้วก็ 450 นิวตันเมตรครับ
ครับ
ก็สำหรับเครื่องนี้ผมว่าแรงมากสำหรับเครื่องตัวเบนซินอย่างเดียวๆนี้ แต่ว่าคันนี้เป็น plug-in hybrid
ครับผม
มีมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มมาให้ 1 ตัวนะครับ ถ้าเป็น System Output ทั้งหมดก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ 394 แรงม้า แล้วก็ 600 นิวตันเมตรครับ
ด้านหน้าเป็นไงบ้างฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ครับ เขาเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ครับ เป็น kidney grille รุ่นใหม่เลยทำให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาเป็น Active Cooling เนี่ยครับ สมมุติเครื่องมันร้อน มันก็จะเปิดให้ความเย็นเข้าไปด้านในเครื่อง
ครับ
เพื่อให้มันเย็นลง
อ๋อเป็นตัวดักลมด้านหน้าด้วยนะครับแล้วไฟหน้าล่ะฮะ
ใช่ครับ ไฟหน้าเป็น Matrix LED นะครับ เป็นไฟหน้าตามพวงมาลัยนั้นเราเลี้ยวตาม
เวลาที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เขาจะเลี้ยวตามด้วย
ใช่ครับ เลี้ยวตามใช่ครับ
นี่ตัวนี้คืออะไรฮะน้องเอิร์ธ
ตัวนี้เป็นตัวหัวชาร์จนะครับสำหรับเจ้า Plug-in Hybrid ของเจ้าคันนี้ครับ มีแบตที่เราสามารถเสียบชาร์จได้ที่บ้าน นี่เลยครับ
ก็หมายถึงถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้น้ำมันวิ่งหรือน้ำมันหมดเราใช้เป็นไฟฟ้าวิ่งแทนได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับหรือว่าเป็นควบคู่ไปด้วยให้มันประหยัดน้ำมันมากที่สุด
อ๋อนี่ฮะอันนี้ก็คือเสียบเข้าไปได้เลย
ใช่ครับ เสียบเข้า ใช่ครับ แล้วก็มาถึงล้อแม็กเป็นล้อขอบ 21 นะครับ ล้อสำหรับตัวท็อปโดยเฉพาะตัว M Sport เนี่ยครับ
โอ้โหพอเปิดแบบนี้นี่ด้านท้ายของ X5 คันนี้นี่กว้างมากนะ
ใช่แล้วครับ ตัวฝาท้ายเนี่ยครับ เปิดมาจะเป็นแบบ split folding เนาะก็เปิดชิ้นบนแล้วก็ชิ้นล่างสามารถนั่งไปปิกนิกอะไรเราก็นั่งอยู่อย่างนี้ได้ครับ ถ้าเราต้องการเอาเบาะข้างหน้าลง อันนี้เราก็แค่ดึง
อ่าฮะ
เปิด
โอ้โห
เรียบตลอดทางถึงข้างหน้านู่นเลย
แล้วตัวคานตัวนี้นะฮะยกออกได้ด้วยใช่ไหม
ยกออกได้ครับ กดปุ่ม ชึบ ดึงออกกว้างมาก
นี่ฮะ ในส่วนของภายในครับจุดเด่นเลยก็อยู่ที่ด้านหน้าจอตรงคอนโซลตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึงการออกแบบด้านในใช้วัสดุอย่างดีเลยนะครับในส่วนนี้ที่มีความพิเศษเพิ่มเติมบ้างครับเอิร์ธ
ใช่ครับ ครับ ผมว่าต้องเริ่มจากกุญแจเลย ตั้งแต่ first impression กับการอยู่กับรถแล้ว เหมือนโทรศัพท์แล้วมีปุ่ม power on off เลื่อนขึ้น เราก็ดูว่ารถล็อก กระจกเปิดหรือเปล่าเลื่อนไปเราจะขึ้นรถอย่างเงี้ยครับ สมมุติเรามีผู้สูงวัยนะเราก็กด
ครับ
height control ให้ปรับเลื่อนขึ้นลงได้อะครับ เวลาเราอยู่ด้านนอกรถอะไรเงี้ย
คือสามารถควบคุมรถให้สูงต่ำได้จากกุญแจเลย
ใช่ครับ เราก็สามารถดูรถมีปัญหาอะไรไหม ก็มี
ครับผม
พวก range เนี่ยครับ บอกเลยว่า น้ำมันเหลืออีกกี่กิโลเมตร แล้วก็ไฟฟ้าเลยครับ เข้ามาด้านในเห็นจอคู่ใหญ่มาก
มีตรงนี้แล้วก็ ตรงในส่วนคนขับ
ครับ
ความพิเศษเป็นยังไงบ้างฮะ
เราอยากใช้จอนะครับ เราสามารถใช้ได้หลายแบบตั้งแต่กด
ครับ
Touch Screen ก็ได้ สมมุติเข้าไปกด
อืม
Touch Screen หรือว่าจะลงมาด้านล่างเนี่ยครับ ใช้ iDrive ใช้อันนี้ควบคุมได้เลย แล้วก็มีตรงนี้เราสามารถเขียนได้ สมมติใส่
ครับผม
destination อะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่ผมชอบสุดเลยคือ gesture control นะครับ ปรับเปิด
เราใช้มือแค่นี้เองเหรอฮะ
ใช่ครับ
เขาทำงานยังไงอ่ะ เหมือนแบบ
มันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ครับ เป็น motion sensor มันก็จะจับมือเรา
อ๋อ
เปลี่ยนเพลงก็
โอ้โห
ข้ามเพลงได้เลย แล้วก็ถ้ามีคนโทรมาสมมติเราต้องคุยโทรศัพท์เราก็ mute จบ
ด้านนี้จะเป็นที่วางแก้ว
ครับ
สามารถที่จะเลือกได้ด้วยจะเอาแบบแก้วร้อนหรือว่าแก้วเย็นใช่ไหม
ใช่ครับ พี่แอมเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า X5 คันนี้ครับ
โอ้โห ไม่ต้องถามเลยฮะ ถูกใจอยู่แล้วนะครับ รถแบบนี้นี่เป็นอะไรที่ชอบมาก ๆ เพราะชอบแนวลุย ๆ ออกต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวสำหรับคันนี้นี่คือใช่เลยครับ
ครับ
แล้วเราล่ะ เป็นไงบ้าง
โอ้ผมว่ามันรวมทั้งหมดเลยนะ ครบในแพ็กเกจเดียวเลย
ใช่
ในเจ้าคันนี้ครับ
คันนี้นะฮะ ใครที่สนใจอยากจะไปลองขับ อยากจะไป test drive คันจริง ๆ ได้ที่โชว์รูม BMW ทั่วประเทศเลย วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วนะครับต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ